สวัสดีครับ FC ศน.สุรพงษ์พากินพาเที่ยวพารู้ EP นี้จะมาแสดงความยินดีกับนักกอล์ฟหญิงไทยนะครับ ชนะแชมเปี้ยนชิพแมตช์เลยนะครับ LPGA HANWHA LIFEPLUS นะครับ International Crown นะครับ อยู่ที่ซานฟรานซิสโกรัฐแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ นักกอล์ฟสาวไทยเข้าร่วมกัน 4 คนนะครับ คนแรก อาริยาจุฑานุกูลคือน้องเมย์ คนที่2นะครับโมริยาจุฑานุกูลน้องโม คนที่3ปภังกรธวัฒนกิจเพตตี้นะครับ คนที่4อารยา ทิติกูลนะครับ เก่งมากทั้ง4คนนี้นะครับ ทำให้คนไทยมีกำลังใจ มีความหวังมีความสุข ก่อนการเลือกตั้งนะครับ เราไปเชียร์กันในรับถ้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ให้กับศน.สุรพงษ์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ นะครับ สวัสดีครับ